เอาเลยครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Need for Speed Unbound นะครับผม อี พี ที่ สาม แล้วนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมก็จะเป็น มิตซูบิชิ นะครับผม Evo X นะครับผม ปี สองพันแปด นะครับผมอือซึ่งตอนนี้ผมก็ได้แต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูความสวยงามของพี่แกนะครับผม ชุดแต่งที่ผมใช้งั้นเหรอ ก็เป็นเออร์ลินเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยสำหรับคันนี้ผมก็จะแต่งอยู่ที่คลาส B นะครับผม เพราะว่าผมจะไปแข่งสนามคลาส B นั่นเอง โอเค ไปกันนะครับผม จังหวะนี้ เอาละสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง The So Channel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม เอาละสตาร์ทเครื่องกันเลยเรา เฮ้ยตำรวจมานี่เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับผมจังหวะนี้โอเคก็จะประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมเอาละไปกันเลยเราไปที่จุดนัดลำกันเลยเฮ้ยตำรวจวะไปแล้วกูโอ้ยเดี๋ยวยังไม่ชินกับรถเพิ่งแต่งเสร็จก็จัดเลยไปอุ้ยมีแหลกว่ะทุกคนโอเคดูเหมือนว่าจะเต
Maybe it's time for Lakeshore P D to take a look at the corrupt criminals running these streets.
ลิด โอเค ครับผมเข้าไปกันเลยจัดไปครับผม คลาส B นะครับผมรถคันนี้แต่งน่าจะแต่งไปถึงคลาส A บวกได้รถคันนี้โอเคมาสนามแรกอ้าวออกตัวดีจังหวะนี้ไปแล้วกูรอพี่ด้วยน้องโอ้ว้าวไปโอ้รถรถพี่แกมีแต่คันแรงๆโอ้ยไปครับได้อยู่ทุลักทุเลนิดนึงโอ้ยอะไรวะโค้งบ้าอะไรวะเนี่ย เอาในตัดก็ไม่มีจังหวะนี้
Your money will be mine.
เอาจากตรงนี้ก็ได้ เออ เหินวู้นี่ติดปีกโคตรเท่อู้ อู้ เด้อเด้อเด้อ อุ้ยให้ตายเถอะ โอ้พระเจ้า ไหวไหมเนี่ยเรา โอ้ อุ้ย โดนแซงไปแล้วโดนแซงไปแล้ว มันแค่สนามแรกเท่านั้นไอ้น้อง เส้นชัยก็ยังไม่ถึงสักทีเดียว
Nothing wrong with losing to me.
ผมว่าผมตามทันทุกคน ผมว่าผมตามทันว่ะ มา มาเลย
Won't be ahead for long.
เฮ้ย เริ่มมาเริ่มมาแล้ว ไม่มีอะไรตัด
How about you follow me for a change?
มา รถแรงแซงทางโค้งเอ้ยไอ้รถคันแดงๆนี่ รถอะไรมันเท่ชิบหายวะเนี่ย ไป บินอีกแล้วครับท่าน
I got dollar signs in my eye.
เออเออโอ้โอ้ โอ้ my goodness เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าแซงพี่น้องอย่าทำอย่าง
Got in my way that time.
นี้
Don't worry, I'll be lapping you soon.
ไปแล้วจ้ะเส้นชัยข้างหน้า
On the suspects right now.
อย่าแซงพี่แค่นั้นเอง โอเควู้ ลำดับสองว่ะ ตายตายเถอะ ตำรวจมึงยังตามกูอีกเหรอ เฮ้ยไม่น่าตามแล้วมั้ง
Asshole just slammed into us.
เออ อู้อู้ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาตังค์สาม
Uh-uh.
พันหนีให้ได้
Not slowing down, are we, punk?
Dispatch, A W D here and ready to assist.
มันเรียก พวกมาด้วย ประเด็นน่ะ ไปละจ้ะ
Suspect last seen entering Apollonia District.
ชนไป ดิชนไป
Patrol no longer in pursuit of the perp.
ดิ ไปละตู
I don't think we got much juice left in us.
ไปละจ้าไม่อยู่แล้ว โอ้แล้วตำรวจมันแรงว่ะ โอเคจะรอดหรือเปล่าเราจังหวะนี้ จะรอดไหม
Let's hunt this lowlife. Dispatch, this is over.
โอเค เรียบร้อย รอด
Uh, hey, um,
นึกว่า จะไม่รอดซะแล้ว
I heard you help people out.
มาเลย เอ้า นี่มันแข่งดริฟนี่หว่าทุกคน แม่ผมไม่ได้แต่งดริฟมาด้วยประเด็นอะ เอ้า ไปแล้ว ไม่ได้แต่งดริฟมาเลย อือ อย่างนี้ได้ป่ะ โอ้ย ลายตา อือ มันก็ขึ้นอยู่นะ เออ เฮ้ย เออ โอ้ my gosh โห เมื่อกี้นี้ขึ้นคูณสี่แล้ว โอเค พยายามดิฟกันแล้วกันเรา อืม ได้อยู่ไหม แบบนี้ ได้อยู่ไหม โอเค อืม ทำลายข้าวของก็ได้เหมือนกัน ไปจ้ะ อุ้ย อือ ได้อยู่ เออ ได้อยู่แบบนี้ โอ้โห เครื่อง เครื่องมันแรงไม่พอว่ะ เออ แหม ดีไม่ได้เลยเว้ย ทนอย่างเดียว โอ้ย อืม แม่รถคันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs>
Not bad, though. Don't get discouraged. You got this. You got this. Just remember, it's your time to shine.
ให้ตายเถอะพระเจ้า โอเค ผมว่าเรากลับบ้านไปแต่งดริฟกันก่อน เราไม่ได้แต่งดริฟมาให้ตายเถอะ โอเคถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย อ่ามีหกหมื่นแล้วตอนนี้ ล้อหน้าแบะ
So Yaz hadn't even been here two months, and she was all, boss, that junker out back, you fixing it up?
ออกมา นิดนึง อ่ะจากครึ่งหนึ่งก็พอ
And I just dodged the question. Too hard to deal.
ล้อหลังหน่อยนึง โอ เค
But two weeks later, I found these plans.
บรรยากาศตอนนี้ฝนตกครับผม โอ้ยโอ้ย ไม่รู้ว่าสนามดริฟต์มันหายไปไหน มาใช่ไม่ใช่ก็จัดได้หมดอะ ไม่ใช่วะทุกคนจัดไป
I hope you're gonna be a challenge.
ก็ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันนะ
Hey, are good.
เออเร็วดีเร็วดี
Nice driving.
อืม อ่ะรู้สึกว่าเลี้ยวง่ายขึ้นกว่าเดิมนะ
Okay, now we're racing.
ไอ้ที่ ตูดตบหน้าไปหนึ่งที
L P D join the race.
I'm going after the street racers.
ตอนนี้เราขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว หวังว่าคงจะได้อันดับหนึ่งนะ
Uh, what if we forget about this bet?
รอบนี้ ขึ้นบนเลย วู้ฮู้
Patrol wants in on the action too.
เกือบตกถนน อ่าเขายังตามมา
Crap, we're out.
ตามติดๆเลยทีเดียว ไปจ้ะ ว้าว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  เกือบหลุดโค้ง ตวด เฮ้ยเฮ้ย
You got it my way.
ให้ตายเถอะพระเจ้าเขาแซงไปสองคัน ได้อยู่เนาะ
Nothing wrong with losing me.
อุ้ยผมหลุด
But I can be better.
อ่ะได้อยู่ได้อยู่ โอเค แซงโค้งเดิม แซงโค้งเดิม เมื่อกี้นี้
Patrol here. I have this street racer in my sights. This punk must have failed driver's ed.
อุ้ย อ่าให้ตายเถอะ ลงล่างไป ได้อยู่ ตอนนี้เรายังอยู่อั อันดับ หนึ่งอยู่
I've seen your driving. You'll lose it eventually.
โอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้ยคันนี้มันบังว่ะ จะใช้อยู่ข้างหน้าเอ้า มันขาดรอยแล้วนี่หว่า โอ้ คือก็ขาดรอยครับผมนั่นนี่ โอเค ตำรวจยังตามผมอีก อุ้ยมันชนเลยเหรอ โหดเกิน
Suspect escaped.
เราจะรอด อยู่แล้วนะ
Our units just lost that suspect at Valemore. I'm calling this one off.
โอเค
Suspect got away.
รอดเรียบร้อย โอเคครับผมเมื่อกี้นี้ผิดแผนไปนิดนึง ไปกดผิดไปกดเล่นคลาส A เฉยเลย แล้วเราต้องไป ใหม่นะครับผมได้ คุรุมะมาเลย คือ โอเค เราต้องเล่นคลาส B จัดมา คือกดตัว X นี่มันคืออะไรวะ ไม่รู้ไปแล้ว โอเคครับผม มา Come on man let's go
Let's see what you got.
อ่ะได้อยู่ ได้อยู่ก็แปลว่าไม่ได้ อืมยัดอย่างเดียว โอ้โหโครนโครน โครนทั้งนั้น ขอแซงหน่อยทุกคน โอ้ยเขตชุมชน เขตชุมชน ข้างหน้าสามตัวนี่มันอะไรกันเนี่ย
On my watch.
หลีกไปพี่จะแซง รีบโชว์ไปหนึ่งที เฮ้ย เราอยู่อันดับสองนะตอนนี้
No shame in losing one race.
ของขวาหน่อยๆ ตามไม่ทัน ตามไม่ทันน้องๆ ถ้าน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดูเหมือนว่าพี่จะได้อันดับหนึ่งนะ สนามนี้ ไปครับ อุ๊ย ใครมันเคลี้ยงอะไรมาวะ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
I can still win.
โอ้ โหหักศอกเมื่อกี้นี้ โอเค ขอตามตูดนิดนึง
You ain't shy, are ya?
มาตามตูดนะครับ โอเคครับผมไปละกู
Now it's on.
อือ คนไปดิ เรียบร้อยตาย หนึ่ง
Patrol Patrol has joined the party, and we're ready to take this perp down.
ตอนนี้ก็เหลือแค่ประคองรถให้ดีแค่นั้นเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมาตามมาแล้ว
Doing well, but can you keep it up?
โอเค เออ ไปจ้ะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว เส้นใจอยู่ข้างหน้าครับผมนั่นนั่น เราหลุดมาคนเดียวโดโด วู้ฮู้ <sighs> เรียบร้อยครับผม โอเค
Don't think we can hold out much longer here. We just took a hit here, dispatch. We're on the way out of this damn chase. Chase that asshole.
นี่ไง
Perp's taking this chase off-road.
วิธีการหนีตำรวจ
twenty-four forty escaped.
เป็นไง
Damn it.
วิธีการหนีตำรวจที่แนบเนียน
Suspect pulled a disappearing act at Edgewater.
จงหลุดใช่น้อง
Lost visual on that twenty-four forty.
เรียบร้อยครับผม เอาละครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม